สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะ วันนี้สมพรจะมาตำน้ำพริกกะปิ นี่เลยก็จะมีพริกแดง พริกสีเขียว หัวหอม แล้วก็กระเทียม น้ำมะนาว กะปิ แล้วก็มีมะเขือพวง สมพรใช้พริกสองอย่างนะคะ วันนี้สีแดงแล้วก็สีเขียว
เพื่อนมันอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
มาจ้าใช้ครกหินเลยนะคะ
เพื่อนที่โรงเรียน
น้ำพริกกะปินะคะ
แต่ว่า
บางคนจะไม่ใส่หัวหอม
เมื่อวานไปไปสองชั่วโมงวันนี้ก็จะไปอีกแม่บอก
แต่วันนี้สมพรใส่ทั้งหัวหอม แล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ
เออแม่ขี่พามันไป
พริกสีเขียวจะไม่สีเขียว จะออกสีดำๆเก็บหลังบ้าน
ไอเด็กบ้านตรงข้ามมันกลับพม่าไปแล้วไงปกติมันอยู่กับเด็กบ้านตรงข้าม
นี่นะคะใช้พริกสองอย่างเลย
ไอมีนา
ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะคะ
กลับพม่าไป
จะเอาพริกสีแดงอย่างเดียวก็ดู ยังไงอะ ก็เลยไปเก็บพริกสีเขียวหลังบ้านนะคะ ก็จะออกเป็นสีดำๆนิดนึง ขึ้นเองหลังบ้านนะคะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยจ้า น้ำพริกกะปินะคะ ก็ เชื่อว่าหลายๆคนคงชอบกินกันนะคะ นี่เลยตำทุกอย่างให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เราก็ใส่กะปิลงไปเลย ตำแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่กะปิวันนี้ใช้ ตำมือเดียวนะคะ ถือโทรศัพท์มือหนึ่งก็จะไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่นะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยจ้า
จะอร่อยเหมือนของเขาเปล่าไม่
พริกกะปินะคะ กินกับผักจะอร่อยมากๆเลย
เขาใส่อะไรกันบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นผักต้มผักดิบ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เราก็มาปรุงรสน้ำพริกกันนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ตามด้วยน้ำปลานะคะ นี่จ้า
ถามไหว้พระอย่าง
ตำๆให้เข้ากันนะคะ เราก็จะปรุงรสตามใจชอบเลยสมพรก็จะชอบแบบ
แปดซองละ
เปรี้ยวกับหวานนะคะ สำหรับน้ำพริกกะปิ นี่ดูสาก <laughs> หล่นนะคะ ก็เลยหักไม่ได้ซื้อใหม่
เลยนะคุ้มไม่ไหวแล้ว
นี่นะคะ ใส่น้ำมะนาวเพิ่มลงไป ความเข้มข้นเดี๋ยวเราจะเติมน้ำอุ่นนะคะ ตำแบบง่ายๆ อร่อยอร่อยจ้า นี่นะคะ เราก็ใส่มะเขือพวงลงไปเลย มะเขือพวงนี่สมพรจะไม่ได้ตำให้แหลกนะคะ ใส่ลงไปทั้งลูกเลย นี่เราก็ ชิมรสนะคะ ปรุงรสตามใจชอบ อันนี้เพิ่มมะนาวไปอีกนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ นี่นะคะ สีดำๆนั้นจะเป็นพริกนะคะ นี่เราก็มาต้มผักกัน ต้มข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ จิ้มกับน้ำพริกกะปิ อร่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะมีผัก สองสามอย่าง ก็จะมีข้าวโพดฝักอ่อน ข้าวโพดฝักอ่อนนี้สามารถกินดิบได้นะคะ จะกรอบหวานอร่อย แต่วันนี้สมพรนำมาต้มก่อน ต้มข้าวโพดฝักอ่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำเหมือนเดิม มาต้มกระเจี๊ยบเขียวกันนะคะ ใส่กระเจี๊ยบเขียวลงไปเลยจ้า เคล็ดลับที่ทำให้กระเจี๊ยบเขียวเวลาต้ม ไม่เป็นเมือกลื่นนะคะ บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปประมาณซีกหนึ่ง นี่นะคะ เราก็คน ให้เข้ากัน ปล่อยให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนี่สามารถกินดิบได้ นะคะ ใครชอบกินดิบก็ไม่ต้องต้มนะคะ เราก็ต้ม ไม่นานนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง การใส่มะนาวลงไปนะคะ ก็จะทำให้กระเจี๊ยบเขียวของเราไม่เป็นเมือกลื่นนะคะ ใครชอบแบบนี้ก็ลองนำ น้ำมะนาวนะคะ บีบใส่ลงไป นี่เสร็จแล้วจ้า ลวกแป๊บเดียวนะคะ เราก็ตักขึ้นเลยจ้า เห็นไหมคะ ใสๆ ไม่เป็นเมือกลื่นเลย อร่อยอร่อยจ้า นี่น้ำพริกกะปิของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสันเป็นยังไงล่ะ น่ากินไหมคะ ตามแบบบ้านๆ อร่อยอร่อยนะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวหวานเค็ม นี่เลยจ้า กินกับผักต้ม ก็จะมีแตง มีข้าวโพดฝักอ่อน แล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียว อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้สมพรซื้อปลาทูมาแต่ไม่ได้ทอด ก็ กินกับผัก ต้มนะคะ อร่อยอร่อยจ้า น้ำพริกกะปิ ฝีมือแม่สมพรจ้า นี่เลยจิ้มลงไปเลยนะคะ นี่ขนาดแมลงวันยัง มา ตอมแสดงว่าน้ำพริกถ้วยนี้ อร่อยแน่ๆจ้า นี่นะคะ ใครชอบน้ำพริกกะปิ ก็ลองนำไปทำทานดูนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้สมพรด้วยนะคะ กับเมนูน้ำพริกกะปิ อร่อยอร่อยจ้า ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ